โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับนักเรียนที่กำลังสนใจจะเรียน มสธนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามสธเนี่ยมีวิธีการเรียนยังไงให้จบไวขึ้นนะครับ แล้วก็ มีการ ลง รหัสวิชาเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย ลงต้องลงเรียนกี่ครั้งอะไรยังไงนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแต่ว่าเราต้องขยันขึ้นนะครับ ตัวนี้เราเรียนอะไรใช่ไหมสมมุติว่าเราลงเรียน เกษตรศาสตร์นะครับ ส่งเสริมพัฒนาการเกษตรของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ก็คือ เป็น หลักสูตรเป็นเอกทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ เราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าในร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน่วยกิตเนี่ย มียี่สิบสี่ชุดวิชานะครับ มันจะมีรหัสวิชานะครับที่เขากำหนดว่าเราจะต้องลงเรียนอะไรบ้างนะครับ ก็ อย่าง ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับ อาจจะ ถ้าจะให้ตรงเนี่ยต้องยึดตามหนังสือนะครับ ระเบียบ การเรียนของมสธนะครับ ระเบียบนักศึกษานะครับที่ ขายตามเซเว่นหรือไปรษณีย์อะไรอย่างนั้นนะครับ ให้ยึดตามหนังสือเป็นหลักนะครับ อย่ายึดตามเอกสาร พี ดี เอฟ ตามเว็บไซต์นะครับ มันจะไม่ค่อยตรงนะครับ ก็เมื่อเราซื้อหนังสือมาแล้วก็เปิดดูนะครับว่าสาขาที่เราเรียนเอกที่เราเรียนเนี่ยเขากำหนดว่าต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง แล้วเราก็ บันทึกไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เรา ต้องวางแผนนะครับ ในกรณี สำหรับบางคนนะครับที่อยากจบไวนะครับ เราต้องวางแผนตั้งแต่เราลง ลงทะเบียนเรียน ของภาคปกติใช่ไหมครับ อย่างภาคปกติเราต้องลงไม่เกินสามวิชาใช่ไหมครับ อย่าง ภาคปกติลงไม่เกินสามวิชา อย่างสมมติว่าผมเลือก หนึ่งทักษะ ชีวิต แล้วก็สองวิทยาศาสตร์ แล้วก็สามไทยศึกษาอย่างเงี้ยอ่ะก็คือลงได้ไม่เกินนี้นะครับ การลงทะเบียนเรียนแต่ละแต่ละเทอมนะครับ ไม่เกินสามวิชานะครับ แล้วทีนี้ผมอยากจบไวนะครับ ก็ จำเป็นต้อง ดูเวลาสอบของสามวิชานี้นะครับ ดูเวลาสอบสามวิชานี้เป็นหลักนะครับ ว่า จะไปตรงกับสัมฤทธิบัตรไหม ในกรณี สัมฤทธิบัตรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะตรงกับช่วงเวลาสอบซ่อมซะส่วนใหญ่ สอบซ่อม อ่าก็ อ่าอย่างตัวนี้นะครับสัมฤทธิบัตรนะ ผมจะดู อ่าตอนนี้เขาเปิดรับสมัครมีทั้งหมด สามรุ่น อันนี้สมัครแต่หนึ่งเมษา ตัวนี้ไม่เกิน สามสิบเมษายน ผมจะดูเป็นตัวนี้แล้วกัน หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เมื่อกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วข้างบนนี้จะสังเกตว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะเป็นสีเหลือง หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะเป็น สีเขียวนะครับ หนึ่งหนึ่งสอง ก็จะเป็นสีชมพู ที่ผมดูไว้ก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ ผมรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวิชาในในภาคปกติที่ผมต้องเรียนเนี่ยมีรหัสวิชาอะไรบ้างนะครับ เราก็ไปดูตามหนังสือนะครับว่า ระยะเวลาการสอบมันเป็นช่วงไหนอาจจะมีการเลื่อนนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้จะมี โควิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเลื่อนไปนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ รับผลกระทบกับสัมฤทธิบัตรเท่าไหร่นะครับ เพราะถ้าภาคปกติเลื่อนสัมฤทธิบัตรก็ต้องเลื่อนนะครับ โอเค ก็ อย่างตัวนี้ผมลงเรียนแล้วเนาะสามวิชาเนาะหลักๆ สมมุตินะครับ สามวิชาสามวิชาแรก และทีนี้ผมจะลงสัมฤทธิบัตรไปด้วยเพื่อสะสมวิชาให้ได้เยอะขึ้นนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็ มาดูว่า มันมีอะไรบ้าง ที่มันจะตรงกับสัมฤทธิบัตรที่เขา ที่เขาเปิดสอนนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ เราก็ดูนะครับว่าภาคปกติ ที่เรียนเนี่ย มันจะมีรหัสอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาดูสัมฤทธิบัตร สัมฤทธิบัตรสีเหลือง สีเหลืองผมจะไปดูที่รหัสเก้า รหัสเก้าเราก็เลื่อนลงไปที่สัมฤทธิบัตรรหัสเก้าเลยนะครับ โอเค เมื่อถึงรหัสเก้าแล้วนะครับ เราก็ไปดูวิชา แรก เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ตัวนี้ไม่เปิดสอนใน รุ่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เราก็ลงเรียนไม่ได้นะครับ เก้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็เปิดนะครับทีนี้เราก็มาดูเวลานะครับ ถ้ามันไม่ตรงกับภาคปกติเราก็ลงเรียนได้นะครับ อันนี้เป็นที่เขากำหนดสอบ เจ็ด พฤษภาคม เจ็ด พฤศจิกายนใช่ไหมครับ หกสาม นะครับ ก็ เราก็ยึดวิชาแรก เราลงได้ไม่เกิน สาม วิชานะครับ สัมฤทธิบัตรจะเป็นคล้ายๆภาคปกติ แต่ละรุ่นลงได้ไม่เกิน สาม วิชานะครับ แล้วมีข้อแม้ว่าต้องอสอบไม่ตกด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีแก้นะครับ สัมฤทธิบัตร โอเค ก็วิชานี้เลือกเป็นวิชาแรกนะครับ สัมฤทธิบัตร แล้วก็ไปดูวิชาที่สองนะครับ วิชาที่สอง ตัวนี้มันสอบตรงกัน แล้วก็ ตัวนี้เป็นคนละวันนะครับ เวลาเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละวันนะ ตัวนี้เป็นจัดการระบบเชิงบูรณาการนะครับ สามหนึ่งสองเก้า สามหนึ่งสอง อ่า ตัวนี้ไม่มีนะครับ ภาคปกติไม่มีผมก็จะไม่เลือกเรียนนะครับ เพราะว่ามัน จะไม่ได้มีผลอะไร ก็ไปดูที่วิชา นิเวศวิทยา เก้าหนึ่งสามสองห้า เก้าหนึ่งสาม หนึ่งสามสองห้า ไม่มีนะครับ ไปดูตัวนี้จะเป็นเก้า ไปดูที่วิชาต่อไป สามสองหก สามสองหก ไม่มี สามห้าเจ็ด ไม่มี สี่หนึ่งเก้า อ่า สี่หนึ่งเก้า มีนะครับ สี่หนึ่งเก้า เราก็ดูเวลา วันนี้เป็นวันที่แปดนะครับ สอบ สองโมงสามสิบนาที ก็ลงเรียนได้ ตัวนี้ เก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้า เราไม่จำเป็นต้องลงเรียนสามวิชานะครับ อาจจะลงแค่วิชาเดียวนะครับ สัมฤทธิบัตร หรืออาจจะลงแค่สองวิชาก็ได้นะครับ แต่เราต้องอสอบไม่ตกเลยนะครับ แล้วตัวนี้จะไม่ได้มีผลกับภาคปกตินะครับ จะมีผลก็ต่อเมื่อเราเรียนสะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ โอนหน่วยกิตนะครับ เข้าเป็นภาคปกติใช่ไหมครับ อย่างเราเรียนสอบตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ เราถึงจะโอนเข้ามา ตัวนี้ก็นับรวมกันไปเลยนะครับ อาจจะโอนใกล้ๆช่วงจะจบก็ได้ปีปีไหนก็ได้นะครับ เมื่อโอนเข้าไปมันก็จะบวกเพิ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสวิชาเดียวกันนะครับ โอเค นี่คือเทคนิคนะครับ พยายามดูเวลาแล้วก็รหัสนะครับ ว่ามันตรงกับที่เราเรียนใน ในวิชาหลักหรือเปล่านะครับ โอเค และทีนี้จะมีเพิ่มอีกวิชาหนึ่งนะครับ เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ช่วงซัมเมอร์ก็จะลงได้แค่วิชาเดียวนะครับ เราจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจบเร็วเราก็จำเป็นต้องลงนะครับ ช่วงซัมเมอร์เราสามารถเลือกได้นะครับว่า เราจะลงวิชาไหนนะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจะเปิดรับสมัครช่วงไหน เพราะว่าตอนนี้ติด ไวรัสโควิดอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ คิดว่าพอจะเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนนะครับ ว่าเรียนยังไงถึงจะจบเร็วขึ้นนะครับ ก็นี่จะเป็น เทคนิคง่ายๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามสธเนี่ยสามารถเรียนภาคปกติไปด้วยได้ แล้วก็สามารถลงสัมฤทธิบัตรไปด้วยได้ ลงซัมเมอร์ด้วยได้นะครับ ปีปีหนึ่งก็จะได้หลายวิชาอยู่นะครับ ถ้าหาก คุณเป็นคนที่ขยันอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็จับประเด็นได้ดีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำ อะไรเพิ่มเนี่ย ติดตามไว้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ